ฮัลโหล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  พี่น้องเมี้ยนโหม้งทุกท่านครับเชิญครับผมเชิญเชิญทางนี้นะครับ กับกิจกรรมนะครับเมี้ยนโหม้ง meeting นะครับ meeting แรกของปี แหม นะครับวันนี้เป็น meeting ปลาหลิมนะครับ meeting ปลาหลิม ตีปลาหลิมกันนะครับมีถ้วยรางวัลให้นะครับสนับสนุนโดยนายกนิคมเรือนทรายนายกเพิ่งตื่นนะครับนายกยังไม่มานะครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม เริ่มตี กันเลยนะครับ กติกาของเราคือไม่มี เราไม่มีกติกานะครับใช้เหยื่ออะไรก็ได้นะครับไม่ว่าคุณจะดำน้ำไม่ว่าคุณจะเล่นผิวน้ำได้หมดนะครับถ้าสมาชิกทุกท่านพร้อมแล้วก็ลุยกันได้เลยนะครับ
โอเคครับผม
โอเคครับผมแล้วมาดูผลงานกันครับ อ่าตรงนี้ เราจะเปลี่ยนจากเหยื่อปลอมนะครับมาใช้ เหยื่อสดนะครับเห็นไหมเพื่อนๆมันย้อนแสงเลยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นใช้เขียดนะ นี่ครับ สมาชิกเยอะนะครับวันนี้ โอ้โห โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนนะครับโดนแล้ว ส่งสายนะครับอันนี้คือการส่งสาย ใจเย็นๆครับ ไปแล้ว ได้ไหมได้ไหม รู้สึกว่ามันจะเอาเข้าตอนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ไอ้จอดหน่อยมันได้ก็เจอกระจอด เรียบร้อยดึกตัวครับผมไอ้โดนแล้วเนอะ ตัวที่สองครับ อะไรอะไร สองตัวนะครับเพื่อนๆครับ นะ นะเอาเล่ออกให้นะครับเขียดผมจับไม่ได้นะครับผมกลัว นะครับ โอ้ตัวยังใหญ่ โดนแล้วนะครับเพื่อนๆส่งสาย ไปแล้วนะครับ สายนะครับ เรียบร้อยครับผม ตัวที่สาม ไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ไหมนะครับถ้าได้นี่คือตัวที่สี่นะครับ มากลางน้ำแล้วนะครับ ส่งนิดนึง ยังวิ่งอยู่นะครับ ตัวเล็กนะครับแน่นอน มั่นใจว่าเป็นตัวเล็กนะครับ โอ้ ไม่โดนครับ เต่าพี่เต่าโดน โอ้โห มีไซส์นะครับ ปลาดุกกินครับ ปลาดุก ผมไปเสาะกินน้ำก่อนนะพี่ ไหวละ คอแห้งแล้วกัน ลุมกันใหญ่เลยนะครับตอนนี้ยำลาบครับผม
ได้เนาะ เน้นเหนียวๆครับ
นะครับต่อไปเป็นการนะครับชั่งปลานะครับ รางวัลของเราทั้งหมดมีสามรางวัลนะครับรางวัลปลาใหญ่ ปลาไซส์ปลาไซส์สองรางวัลถูกต้องไหมครับ ปลาไซส์สองรางวัลนะครับ เดี๋ยว ใครที่มีปลาเอาปลาขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเย็นไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไม่มีแสงไฟนะครับ
ปลาไหลใจ
ปลาลีมใหญ่ปลาลีมใหญ่ครับมา มาเลยใครคิดว่าใหญ่
ไหน
ถ้าพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับ
สองศูนย์โอเค มามา
วางครับผม
เดี๋ยวมันจะแห้ง
เจ็ดหน่อยแกเจ็ดหน่อยแก
วาง
เจ็ด
วางสายเลยลูกพี่
โอ้
มามา
สองสามนะครับ
สองสามสองสองโลสามนะครับสองสามสอง
เดี๋ยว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 
ใหญ่แตะใหญ่ว่า
ถึงว่าแล้ว
น้องหน่อย
รางวัลด้วยครับรางวัลเลย
เงินรางวัลพร้อมเงินรางวัล
มอบรางวัลกันนะครับ เอากำปากขึ้นมาด้วยกำปากขึ้นมา
เพราะมันตายมันเหงา
กำปากขึ้นมาเอากำปากด้วยกัน
ดูช่องนะครับช่องนี้
เออกำปากก่อนกำปากก่อน กำปากข้างนึงอ่า
อ้าว
ข้างนึงเออเอ๊ะ
โอ้โห
ไปเลยโอ้ตะมือหน่อยนะครับผม
เงินรางวัล
โอเคตบมือครับเพื่อนอ่าเพื่อนครับผมตบมือ
โอ้โห ปีแล้วป้าเว้ย
โอ้
เอากล้องธรรมดาห้องกะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กล้องธรรมดาห้องกะ
สองโลสามครับ
โอเคนะครับรางวัลที่สองนะครับปลาไซส์หก นะครับ ไซส์หกมาจ้ามาจ้า
หกก็
เลยหกขีดมาเลย
อ่าหนึ่งตัวของใคร
โอ้แล้วมาออกยังไงพี่ โอ้ยสี่ฮะ
แปด เออสี่
นี่
สี่สี่
ศูนย์จุดสี่
เดี๋ยว
สี่
โอ้โอ้ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
โอ้
โอ้โอ้มันตึ้งมาตันมาตัน
โอ้
มาได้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 
โอ้ลีลามันเยอะกันซะเหลือเกิน
โอ้ถ้ามันเกินระวังเลยห้ามเจ็ดเนี่ย
โอ้ โอ้ ตกดินกันทั้งนั้นเลย
มันได้นะมันจะเกินนะของมันเกินได้
ปลาตกดินกันทั้งนั้นเลย
เออ
ไซส์หกนะจ๊ะไซส์หก
เอาแน่แน่เอาแน่แน่ถ้าว่าเกินแน่เอา
เอาเอา
ได้อยู่ได้อยู่
ตัวนี้นะ เกินถ้าว่าเกิน
ได้
โอ้ยห้าศูนย์ห้าศูนย์
ยังมาเล่นห้าบาท
อ่า
ใส่หก
อ่า
ใส่หก
อีพีพีมั่วละ
โอ้สี่เจ็ดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่าครับเดี๋ยวก่อน ใส่หกใส่หกเนี่ยหกแน่นอนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไอ้น้ำมาก่อนห้า
คุณสี่คุณสี่ตัดโอ้
เจ็ด
ศูนย์อ่ะ
ตันมาตันละมาตันเดี๋ยวก่อน
สามไป
เดี๋ยวห้าศูนย์ไอ้น้ำมาก่อน
ห้าศูนย์ไอเอ็มนำอยู่ไอเอ็มนำอยู่
ให้ส่งน้ำหัวละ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 
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย
โอ้ไปคุยนักอะเฮ้ย
อ้าว
อ๋อเจ็ดออกเลย
อ้า
ห้าหก
วห้าหก
ไอบิวน
เจ็ดหยัง
มีโอดามมีรามห้าหก
ำไอบิวนำห้าหก
ให้การตัวนี้เว้ย
ปาดตัวไปจ้า
ห้าแปด
เออ
ห้าเจ็ดห้าแปดไอเบิ้มเอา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 กำเอากำ
กำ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 ห้าเจ็ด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 นี่น้ำ
ห้าเจ็ดเบิร์นนำห้าเจ็ดเบิร์นนำครับ
ถึงถึงเนี่ย
สี่สอง
อันนี้มีสิทธิ์อันนี้มีสิทธิ์
เหนื่อยกล้วยปะ
โอ้โหโอ้
โอ้ มีสิทธิ์ลุ้นโอ้
ย ห้าเจ็ด
ยห้าเจ็ดเดี๋ยวจ้างไหม
เอาเอาเอาตัวหลังขึ้นเนี่ยกินได้อ้วงก่อนด่ะ
ไม่ยังไม่ยังไม่ยังเดี๋ยวแบ่งเกินป่ะ
เออแบเกอร์แบเกอร์
เนี่ยดิเออ
อ่ะห้าเจ็ดห้าเจ็ด
อาจจะมีห้าแปดห้าเก้าก็ได้
โอ้มีตัว มีตัว
ห้าเจ็ดเอามา
ดันดันไปเจ็ด
นั่นนั่น
เฮ้ย
ห้าเก้า
กำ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 ไอ้ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าเก้าไหน
เอาตกนี่ก็
ไอเล่ห้าเก้าไอเล่นำเนอะไอเล่นำ
อันนี้หกศูนย์มาหกศูนย์
ลุงลุงว่าง
โอ้ยหกหนึ่งบาทลุงบาทเจ็ดลุงบาทเสียอ่ะ โอ้ยเอาลูกคุกที่ฟูนซ้ำเลย เอาอย่าไปคุกอย่าไปคุก
แต่มือหุดไป
มาต่อไปป่าน้อยป่ะ
เดี๋ยวมองรางวัลก่อนมองรางวัลก่อนเดี๋ยว
อ้าวตกลงไอโอเล่ ที่หนึ่งห้าเก้านะครับ ห้าเก้า
บอกแล้วบัดเจี้ยไงล่ะ
โอเค
มันนักนะ
กินได้ทายไปเลย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไอโอเล่รับรางวัลไป
เอาอันนี้ปากกิ๊กหลังอย่างเดียว
ต่อไปเป็นปลากิ๊กหลัง
เลขอย่างเลขอย่าง
เลขเจ็ด
เลขเจ็ด
เลขเจ็ดนะครับปลากิ๊กหลังเลขเจ็ด
จ้างได้ทุกตัว
แต่ละตัวนะ
เอาเลขหลังว่า
ทุกตัว
ที่เดียวก็จ้างได้แต่ขอมีเลขเจ็ดตรงหลัง
ได้กูตัวเลยไม่ออก
ศูนย์จุดศูนย์ลงท้ายด้วยเจ็ด
เอากลับแล้วมายืนเรียงกันเลยห้ามห้ามกลับแบบนั้นละ
อ่ะ เลขท้ายเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยต้องเป็นเจ็ดแค่นั้นเอง
มันไม่ได้อยู่ตัวน้อยตัวใหญ่
อ้าว
เฮ้ย
หกโอ้หกอ้าวหก
จุ่มหนักๆไอ้แก้ว
หก
ยิง
แปด
บังยิ้ว
หกหกยังยืนหนึ่งนะหกยังยืนหนึ่งนะอ้าวแปด
ยิบไปเลยเอาเลยหักขาล้างมือแล้ว
ห้า เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ
ทำตัวไม่จ้างครับ
ทีม หนึ่งไป
แล้วกระชังที่ไหนเรา
โกจิ้ง
คุกก่อคุกก่อคุกก่อ
โกจิ้ง
จ้างด้วยคุกก่อ
โอ้โหโอ้โห
ดูดเลยดูดออกเลย เดี๋ยวคน
สอง บายบาย
เออหมอก็คุกมากนะ
หนึ่งบายบาย
นี่นี่เอาตัวสุดท้ายนี่ได้เสีย
หก
โอ้โห
เอาหกมีสองคนหกมีสองคนอยู่
ผมก็หกนะ
หกมีสอง
ตัวนะคนละตัวนะ
หก
มีรางวัลเดียวอ่ะ
มากูบอลปลาใหญ่ แปดเลย
มาเจี๊ยดหรอ
อย่ามาเจี๊ยดหรอ
อันนี้จานเอามีตัวได้สั่น
อันนี้ของผมนะครับอันนี้ของผม
โอ้เจ็ดเลย
นำช่างโดยกำพลลุงพลคนเดิม
น้ำแข็งไม่หรอ
โอ้ย พามพาม
หมดเลย
เฮ้ยขอยืมปลาจ้างตัว
มีอีกไหมครับ
มีปลาบัวเฮ้ยเลือกเอาเลย
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีละ
ปลาบัวมาจ้างมาได้
ปลานิ้นจ้างเนี่ย
มันมีหกสองคนอ่ะมันมีหกมันมีหก
เดี๋ยวปลานิ้นจ้างได้ก็ล่ะ
แบ่งกัน
ขอขอชี้กล้องจากไหนกันครับ
เออเอามันว่าเขาไปเล่นกัน
ไม่ได้อู้กันว่ามันมีการดัน
ถ้าว่าไอ้เนี่ยเนี่ยนะเอาสองคนเนี่ยเอาป่ามาให้คนตัวแล้วมาจ้างว่าไข่ใกล้เจ็ดคนนั้นเอาเอาออก
ปลาทุกชนิดเลยครับนายก
หรือว่าจะเอาไปเกินเลย
ถามเจ้าของพุ่นกะ
ตอนนี้มี
ใครได้
ใครได้หกเลยเนี่ย
หก
ผมผม
มีหกสองคน
ก็จะแบ่งจ้างกับคน
หัวก้อยเลย
หัวก้อยเลย
หัวก้อยไปเลยเป่ายิงฉุบ
ป่า
เอาอีก
ไปยิงฉุบเลย
เป่ายิงฉุบเลยกติกาสากล
เลขเลขละเลขละที่หนึ่งจุดมาเนี่ยไขเลขใกล้หกที่กว่ากัน
เออเบาเบานี่กว่าเอาตัวโป่งเนี่ยเอาคู่ว่าเอาขี้เดี๋ยวให้จะจ้างเนี่ย
หลังว่าแล้ว
เดี๋ยวให้จะขึ้นจ้างเนี่ยเอาคู่เอาขี้เออแม่เอาไปฮะเนี่ยคู่ขี้อ่ะ
แม่จ้างเออเอานี่กัน
อ่า
เอาคู่ขี้
คู่ขี้
ใครคู่ขี้
ฮะคู่ขี้หรือแล้วเออ
อ่า
เป็นแล้วครับ
เป็นกติกาใหม่ที่บ้าบอ
จบข่าว
เสียกบรับไปเสียกบรับไปเอามารางวัลเสียกบหน่อย
เอาเลย
มาถ่ายรูปเสีย
ส้มมาเลยได้ครับส้มมาเลยเออ
เด้งไปสิ
โอ้โหส้ม
หนึ่งมันต้องห้ามมะเขือเทศกันนี่ไว้นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเจ็ดกิโลนะ
เอาหนึ่งสอง ไปปลาเขือส้ม
กติกานี่มาจากบอกกู้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปลาปลารวมมาถ่ายรูปปลารวม
อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปปลารวมถ่ายรูปปลารวมกันหน่อยนะครับเพื่อนๆใครที่ได้ปลาหลิมเยอะนะครับ ขอเอาให้น้าตู่นะครับ เอาให้น้าตู่กลับไปกินที่บ้านหนึ่งตัวนะครับน้าตู่จะได้รู้จักเขาว่าปลาหลิมนะครับ
ผมกินแต่ปลากระพงครับ
แหม
ปลาช่อนไม่ค่อยใจได้กิน
แม่แม่โลตัสมาหรือเปล่าครับเมื่อเช้า
อุ้ยนี่จบเองมีคลิปครับมีคลิปไปดูที่ช่องครับผมรัวนิวดายครับผม
ตู่นิวดายนะครับติดตามได้ใน YouTube
รัวนิวดาย
รัวนิวดายครับน้าตู่เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้นะครับ
ครับผม
Go Fishing อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ